สนุกของเคอรี่แล้วครับ โอ้
ต้อง
ยกรรมการดับแล้วครับ
อย่าเพิ่งขึ้นไปครับ ให้กรรมการวินิจฉัยก่อนนะครับ ว่ายังไงมาใหม่
กัดแขวไว้บักลากัดแขวไว้ กัดแขวไว้กัดแขวไว้ ทีมาไป เอา โอ้ย ไอ้เดินเข้าไปทำยังไงถูกกันมาบัดขวาโอ้ยล้มโอ้ยบินบ้องแล้วครับโอ้ยบัดขวาบัดซ้าย โอ้ยกูหันไม่รู้กูจะไปทำยังไงโอ้ยบินมากเลยโอ้ยแทงขวาบัดเข้าขวาเขาเยอะ โอ้ยโอ้ยตายตายแล้วตายแล้ว พระเจ้าจอร์จกล้วยปิ้งแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย จับได้ยังไงแทงเข้าไป โอ้ยเอาเลยทำยังไง โอ้ยฟันศอกซ้ายฟันโอ้ยทำยังไงไอ้ล่ะ
โอ้โหแบบนี้ก็มีด้วย ได้นับ แต่ฝ่ายแดงมาฮึดสู้นี่ก็สนุกจะเหลือกันบ้านอีก2 ยกนะอีก2 ยกครับลูก
ประกาศครับประกาศฟังได้เลยครับโทรศัพท์ใครหายมารับที่ผมนะครับผู้บรรยายนะครับ iPhone น่าจะเป็น iPhone 5 iPhone 6 นี่แหละครับ
โอ้
เชียร์มวยมันมากครับพี่เหมียวครับ
บางทีก็
โทรศัพท์
มายกที่2ครับ ยกแรกได้1นับแต่ยก2นี่จะเป็นยังไงมา
มาลุยต่อไอ้นายเอ้ยลุยเข้าไป คู่ต่อไปเพชรสามารถก้าวขึ้นสู่บารมีทีได้นะครับเพชรสามารถครับ แล้วก็กรกระดกสิงห์เนวินครับขึ้นสู่บนเวทีได้เลยนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลากับการเข้าสู่การถ่ายทอดสดของเรานะครับ โอ้ย ข้างหน้าข้าไม่เอาแต่กูเอาเข้าหลังข้างหลังดีกว่าแล้วครับวันนี้ โอ้ยท่านผู้ชมครับ
มวยแบบนี้กองเชียร์นี่เครียดกว่ามวยเก่งๆนะ
โอ้ใช่ครับพี่เหมียวครับ
เซนไบ
ใช่ครับใช่ถูกต้องเลย ฝ่ายแดงทางด้านสิงห์เนวินตำรวจโอ้ยหันหลังอีกแล้วโอ้ยแทงเข้าซ้ายแทงเข้าขวาโอ้ยแทงเข้าซ้ายโอ้ย ไม่ชอบหน้าชอบข้างหลังไอ้นี่โอ้โหต่างคนต่างนับนะครับ
โอ้ อย่างนี้ก็มีด้วยเอ้า ยกแรกคุณได้นับยกสองผมได้นับบ้างเอ้ามาดูต่อครับ
เพียงแกอย่าว่าทีข้าเองอย่าโวย เพชรสามารถก้าวขึ้นสู่ตรงประลัมพิธีได้เลยครับเพชรสามารถนะครับ
โอ้ อะไรขนาดนั้นเนาะขนาดมวยใหม่ๆนะครับแต่ว่ามวยที่ได้เสียกันเนี่ยนั่น
ของลูกส่วน
เอาเด็กๆเด็กๆเด็กๆผู้ใหญ่ด้วยครับ เอาเด็กๆ3 คนนี้ลงไปก่อนนะผู้ใหญ่จะเก็บภาพก็ไม่เป็นไร
อย่าไปใกล้ไรมัน กินเขาออกได้ไอ้น้องเอ้ย
ครับ เห็นไหมนั่น
มึงใกล้ไรมันกินออกอยู่เด้ พี่เลี้ยงล่ำสอนมาทำให้ได้นะไอ้นายเอ้ย เอายศเข้าขวาโอ้ยมึงทำยังไงวะโอ้ยหมัดซ้าย เอาเข้าซอยแล้วครับโอ้ย โอ้ย โอ้ยมุมน้ำเงินกองเชียร์ไว้สุดยอดจริงๆครับสวดเลยครับทีมงานกองเชียร์น้ำเงินนะพี่น้องครับ โอ้ย แม่งสุดยอดครับได้นับยกแรกครับทำยังไงไอ้หนูเอ้ยมึงได้นับเข้าแล้วเนี่ย หายใจลึกๆหายใจลึกๆ มึงไม่ต้องห่วงหรอกหลวงพี่มาเชียร์มึงแล้วละวันนี้นะ โอ้ยเขาขยับเข้าไปแทงเข้าขวาไม่ล้มด้วยโอ้ยหันหลังอีกแล้ว ยกสุดท้าย ยกสุดท้ายแล้วไอ้นาย เอา มวยแกงไปครับ ไป โอ้ย โอ้ย พี่เลี้ยงโบกนะครับ โอ้ย ทำไง ไอ้หันหลังพี่โอ้ โอ้ย เอาละครับ เทโกสารภาครับพี่น้องครับ
นี่ อย่างนี้แหละ นี่ครับ ต่อสู้กันเต็มความสามารถตัวเองแล้วก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมครับ รอให้ผลการให้คะแนนกรรมการทั้งสามท่าน
กรรมการชูมือให้
ดูแล้วก็ชูมือไปทางด้าน
มุม
นะครับ วันนี้
แดง
ต้องมีรอบสองนะ ต้องมีรอบสองนะอย่างนี้
โอ้ย มันสิเป็น